สิบเก้าทับสิบสอง-สองห้าหกเจ็ด ค่ะ บัดนี้วันที่ สิบเก้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ของการสวดมนต์ความเพียรที่ข้าพเจ้านางสาวฆรารัตน์ จันทรมาลัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti.
อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังสสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อัตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตังวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังขันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตังตังระภิกขโวสมาทหังสูงจิตตังอัตโนอุชุมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตังวา อินทาริยานิรขันติปฏิทาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตังวาขีลังเชตังวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมณีชา เตรันเตจรันติสุธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวพสุโสโลกธาตุสูเทวตาสันทิปติตาโหนติตถาคตัง ทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิ เตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโรธาภาสิสามีเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ